โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Funny ch นะครับ วันนี้ผมมีไอเทมมารีวิวนะครับผมก็จะเป็นเครื่องดื่มโออิชินะครับผม สูตร เอ่อ honey lemon นะครับ เป็นสูตรที่แบบ sugar ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่มีน้ำตาลนะครับ สูตรนี้ สำหรับใครที่เป็นสายเอ่อรักสุขภาพนะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับผมที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ซึ่งนะครับที่ผมไปเจอมานะครับ มันจะมีสองรสชาตินะครับ จะมีรส honey lemon แล้วก็รสเอ่อ green tea ธรรมดานะครับผมที่เป็นรสเอ่อ original นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมาชิมและรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับผมผมเพิ่งไปซื้อมาเลยนะครับ และผมยังไม่เคยที่แบบจะไปชิมมาจากที่ไหนเลยนะครับ ว่าจะอยากจะรู้นะครับ ผมว่ารสชาติมันจะ เอ่อเหมือนกับที่แบบ รส original ปกติไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะชิมกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะแกะชิมนะครับ นี่นะผมได้สัญสัญลักษณ์นี้ด้วยนะครับผมทางเลือกสุขภาพนะครับ สำหรับสาย healthy เลยนะครับผม นี่ สีโอก็จะออกปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะชิมแป๊บนึงนะครับ อืม ก็คือแบบ รสชาติก็จะออก เอ่อรสชาติก็จะออกจืดๆนิดนึงนะครับผมจะแบบ ไม่หวานเหมือนกับเอ่อตัวของรส original ปกตินะครับผม แต่ก็โอเคนะครับ ก็ อร่อยดีนะครับผมก็ใครที่อยากจะซื้อนะครับผมก็หาได้นะครับตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็เซเว่นนะครับผมจะมีอยู่นะครับ ก็ผมก็ซื้อรส honey lemon นะครับ นี่ครับเหมาะสำหรับคนที่แบบ เอ่อเป็น healthy นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมแล้วก็ ไม่อยากแบบไม่อยากอ้วนนะครับ แล้วก็แต่อยากกินเอ่อโออิชิอะไรแบบนี้อยากกินชาเขียวนะครับผมแต่กลัวอ้วนนะครับ ก็อย่าลืมไปหามาทานกันได้นะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับรสนี้นะครับ โอเคนะผมคลิปนี้มาแบบสั้นๆนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่จากช่อง Funny Chase นะครับผม ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย